สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันนะครับกับทีเด็ดบอลสูง1ตัวหน้าคลิปนะครับสำหรับใครที่ชอบบอลยิงกันเยอะครับนะติดตามกันไว้ได้เลยครับก็จะมาคัดให้เป็นประจำ1วัน1ตัวทุกวัน นะครับใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์นะครับนะที่เชื่อถือมั่นใจได้นะครับลองหาที่ใหม่ๆนะก็สามารถแอดไลน์ได้ครับที่ @buak99 นะครับก็มีทั้งโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะครับใครสมัครแล้วก็ขอเข้าร่วมกลุ่มหรือว่าสอบถามโปรโมชั่นพิเศษจากทีมงานได้เลยนะครับผม สำหรับตัวเมื่อวานนะครับหน้าคลิปเนี่ยเป็นเกมอัตแลนตากับบียาเรอัลนะครับเมื่อวานเนี่ย มีเหตุหิมะตกหนักนะครับคู่นั้นเนี่ยเตะกันไม่ได้ต้องเลื่อนมาแข่งขันกันในวันนี้ในเวลา 01:00 นนะครับดังนั้นเมื่อวานเนี่ยก็ถือว่า ยกไปนะครับไม่มีทำการแข่งขันนะครับส่วนวันนี้ครับวันพฤหัสบดีครับที่ 9 ธันวาคม 2564 นะครับก็เป็นคิวของศึกยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็ตัวที่เลือกมาหน้าคลิปก็คู่นี้แหละครับนาโปลีครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับแฮนดิแคปตั้งเอาไว้ที่ 2.75 นะครับส่วน แฮนดิแคปเอเชียนะครับหรือว่าเอเชียนแฮนดิแคปเนี่ยก็เป็นนาโปลีเจ้าถิ่นครับที่เหนือกว่าครึ่งชั้นบังคับชนะนะครับสำหรับสถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับเลสเตอร์เนี่ยนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมี8คะแนนครับนาโปลีมี7ครับสปาร์ตักมอสโกมี7ครับแล้วก็ลีเกวอร์ซอมี6นะครับดังนั้นเนี่ยผลการแข่งขันใน นัดสุดท้ายนะครับส่งผลแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ครับทีมที่แพ้ จะตกรอบ ค่อนข้างแน่นะครับนะก็ น่าจะตกไปเลยแหละนะครับสำหรับทีมที่แพ้นะครับถ้าเสมอกันจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะได้ เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับผม สำหรับฟอร์มกันหน่อยแล้วกันนะครับฟอร์มการเล่นนะครับนาโปลีเนี่ยปัจจุบันก็อันดับ3ในลีกนะครับ เล่นในบ้านค่อนข้างดีนะครับ8เกมชนะ6เสมอ1แพ้1ครับยิง17เสีย5ครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้อันดับ11ในพรีเมียร์ลีกครับเกมเยือนนะครับ8เกมชนะ2เสมอ3แพ้ไป3ครับยิง12เสีย15นะครับผม คู่นี้นัดแรกเจอกันนะครับเสมอในบ้านของเลสเตอร์ซิตี้มานะครับ2-2ก็แน่นอนคู่เกมนั้นสูงนะครับ ส่วนผลงานของนาโปลีนะครับ3เกมหลังสุดในฟุตบอลเกาโชนี่สูงหมดเลยนะครับรวมๆแล้วเนี่ย5นัดหลังสุดสูง4ยกไป1นะครับเกมที่ยกเนี่ยครับ 2-1 ด้วยนะ 2-1 นะครับถือว่า3ลูกนี่จริงๆน่าจะสูงนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยยกไปนะครับที่เหลือเนี่ย 2-3 2-2 4-0 3-2 นะครับ ก็ยิงเยอะเสียเยอะนะครับส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับนี่ก็5เกมหลังสุด ก็สูงหมดเหมือนกันนะครับสูงหมดเหมือนกันนะครับ มีแพ้แอสตันวิลล่า 1-2 เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 2-2 ครับชนะวัตฟอร์ด 4-2 ครับในยูโรป้าครับชนะลิเกียวอร์ซอ 3-1 ครับแล้วก็มีแพ้เชลซี 0-3 นะครับก็สูงมาหมดเลยนะครับก็ทั้ง ยิงได้นะครับหรือว่าเสียเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยคู่นี้โอกาสสูงค่อนข้างจะเยอะทีเดียว ส่วนสกอร์สูงต่ำครับสำหรับในยูโรปาลีกนะครับ นาโปลีเล่นในบ้านครับ สูง1ครับต่ำ1ครับ ส่วนเลสเตอร์ครับก็สูง1ต่ำ1เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสถิติในยูโรปาลีกซีซั่นนี้นะครับ คู่นี้เนี่ยผมมองว่าโอกาสยิงกันเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับถึงแม้ว่าเกมจะค่อนข้างกดดันนะครับแต่ว่าทั้งคู่เนี่ย เป็นบอลสไตล์เกมบุกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเลสเตอร์จะมาตั้งรับอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับดังนั้นน่าจะเปิดเกมเข้าใส่กันพอสมควรนะครับโอกาสจะมีประตูก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับดังนั้น คู่นี้ครับนาโปลีกับเลสเตอร์ซิตี้ครับขอ เลือกมาเป็น ทีเด็ดสกอร์สูงประจำวันนี้ครับ ใครสนใจตัวเพิ่มเติมครับก็สามารถแอดไลน์ครับที่ @บวก99 นะครับแล้วก็ สมัคร user เรียบร้อยขอเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับมีทัศนะเพิ่มเติมได้ในกลุ่มด้วยนะครับใครสนใจก็ลองแอดกันเข้ามาแล้วกันนะครับโอเคยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเชียร์ฟุตบอลนะครับสวัสดีครับ